ลองเปิดดูใน iPhone นะ จะต้องเห็นในเขาเรียกว่า Popular Page เนี่ย จะต้องมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้เด้งขึ้นมา กับตัวนี้เลยแอบเหน็บเอาไว้ฮะ กับตัวนี้นะฮะ Spell CC Cream นะฮะของน้องนะฮะขอบอกว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่ง item ที่อาร์มชอบมากๆ และทุกครั้งในการแต่งหน้าเนี่ยจะเป็นสิ่งที่แทบจะขาดไม่ได้เลย เพราะว่าตัวนี้จะช่วยอย่างแรกครับ มันจะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมันเนียนขึ้น และที่สำคัญครับ ไม่ต้องมีเบลอร์ไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้น หลอดเดียวใช้ได้ทุกสีผิว ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะใช้เจ้าตัวนี้ให้ดูกันนะฮะ วิธีใช้เนี่ยคือเราแกะออกมาก็จะเป็นหลอดประมาณนี้ เดี๋ยวจะบีบครีมให้ดู น้องเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูครีมก่อนนะฮะ วิธีใช้จริงๆเนี่ยเราบีบมาประมาณนี้ครับ เนื้อครีมจะมีลักษณะออกมาเป็นสีขาว แต่ไม่ต้องตกใจว่าสีขาวเนี้ยมันจะทำให้หน้าเราลอยไหมใช่ไหมพี่เมียไม่ลอยฮะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราทาไปเนี่ยเดี๋ยวจะลองแต้มให้ดูที่หน้าของนางแบบนะครับ เราแต้มไปนิดนึงเนี่ย มันจะมีเหมือนเป็นเม็ดบีบข้างในครับ พอทาไปเจ้าตัวรองพื้นเนี่ยมันจะแตกออกมา มันก็เลยจะให้การปกปิดแล้วไม่วอกก็คือว่าตัวเนี้ยสักพักเนี่ยเราใช้มือวนๆอย่างเงี้ยพอสักพักครับมันก็จะเข้ากลมกลืนกับทุกสีผิว นี่วิธีถูก็ถูไปอย่างนี้เลยนะฮะซึ่งการปกปิดเนี่ยแล้วแต่ว่าเราชอบแบบว่าให้มันเน้นหนักไหมชอบให้มันวิงมากไหมอะไรอย่างนี้ เราก็ทำไปประมาณนี้เลยอยากจะลองให้ดูก่อนความแตกต่างครึ่งหน้าเลยแล้วกันเนาะ
พี่อาร์มค่ะงั้นเนี่ยขอถามหน่อยว่า ถ้าเกิดมันเบาๆแบบนี้แล้ว แล้วก็อยากไปงานที่ต้องการความแน่น งานแบบราตรีสโมสรตอนกลางคืนแบบนี้ใช้แบบนี้ด้วยได้หรือเปล่า
ใช่
ถ้าเน้นความใสอ่ะ
ใช่ ได้ครับถ้าเกิดน้องๆแบบว่าไม่ชอบใส่ชอบจัดหนักเหมือนพวกพี่
เออ
แน่นๆแบบว่าไม่มีที่จะเติมแล้วอย่างเงี้ยนะคะน้องก็โกเข้าไปค่ะ
บอกไป
ถ้าเป็นพี่พี่ก็บีบออกมาทีละครึ่งหลอดเลยค่ะน้อง
อันนั้นเรียกว่าปาดตูดคือตัดตูดแล้วเทแล้วทากันไปเลยทาคอทาตัวกันไปเลย
เนื่องจากด้วยว่าโมเลกุลหน้าค่อนข้างกว้าง
กว้าง
อาจจะต้องใช้เยอะนิดนึง
แต่ว่าถ้าเกิดไม่อยากจะเสียเงินซื้อแบบว่า CC ครีมสเปลหลาย ๆ หลอดนะคะ แนะนำว่าโบท็อกซ์ค่ะคุณพี่
ใช่ค่ะ
ไม่อย่างนั้นนี่คือหน้ากว้างเราใช้ไปเยอะ ๆ เนี่ยมันจะเปลืองครีมได้
อันนี้เสร็จแล้วเห็นไหมลงแค่ครึ่งเดียวครับเจ้าตัวนี้ความรู้สึกของเราอ่ะมันจะดูสว่างหน่อยแต่รอให้มันเซ็ตตัวสักพักเราสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะกลืนกับผิว
นะคะสักพักประมาณ 7 วันนะคะ ก็ที่เอาไม่ใช่
7 วันวนสามทีขึ้นเลยค่ะน้องค่ะ
CC ครีมก็จะเข้าหน้าพอดี
เอางี้ดีกว่าเอาแบบไม่เห็นความแตกต่างนะเอาครึ่งหนึ่งนะ
ครึ่งหนึ่ง
แล้วก็ให้น้องกลับบ้านอย่างเงี้ยครึ่งเดียว
ใช่ใช่ใช่แต่ครึ่งหนึ่งพอแต่ครึ่งหนึ่งพอเราจะได้รู้ว่าแบบความเนียนตอนที่ทากับตอนที่ไม่ทาเป็นยังไง ค่ะ
และหลังจากนั้นครับ ก็จะลงเป็นครีมบัต
ครีมบัต
ใช่หลังจากลงเจ้าตัวนี้ไปเนี่ยจะลงครีมบัตข้อดีของครีมบัตคือมันจะอยู่ทนอยู่นานอยู่นานอยู่ทน
โอเคเฮ้ยคอนเซ็ปต์มันอะไรนะคุ้นๆอะเอาใส่ไปใส่ไปพี่
ใส่ไปฮะ ก็จะแต้มนิดนึงเนี่ยสินะ
อันนี้นี่แดงขนาดนี้แต่ขอยืนยันนะคะว่า natural look
Natural พี่เป็นคนไม่ชอบอะไรที่มันธรรมชาติ
ไม่มี ไม่ว่าไม่เวอร์อันนี้ไม่เว จริงๆ natural
ดูจากหน้าพวกเรา natural นะฮะ
natural จะตาย
ธรรมชาติให้มาเราก็ไปทำลายมันซะหมด
ใช่คืองานนี้เขาจะไม่จ่ายค่าตัวก็เพราะแบบนี้แหละค่ะ
ไม่ใช่นะฮะ เห็นไหมเราจะดูเนี่ยเหมือนมีเม็ดเลือดฝาด
ถ้าแดงกว่านี้นี่หมายความว่าอาจจะมีเรื่องมานะคะ
ถ้าแดงกว่านี้คือโดนตกมา
ใช่ที่รวมอยู่ตรงนี้เพราะรวมกันอยู่ตรงนี้เยอะๆนะคะพอระเบิดทีก็อย่าวิ่งหนีกันไปนะพี่น้อง
อยู่กับพี่ก่อนนะคะ
โอเคอาศัยเข้าไปค่ะ
เห็นไหมเราลงอย่างนี้ต้องดูแบบว่าเฮ้ยอมเลือดฝาดนะ
โอ้ยฝ่าละแก
วิธีถ้าเกิดน้องๆไม่รู้ว่าเราจะลงสีนี้ยังไงนะฮะให้น้องๆยิ้มแล้วก็แต้มไปตรงพวงแก้ม
ยิ้มมายิ้มหนึ่งสองสาม เอายิ้มแต่หน้าไม่ต้องเอียงไม่อย่างนั้นเพราะว่ามิติของแสงเปลี่ยนไปพี่อาร์มแต่งหน้าอาจจะเบี้ยวได้จริงๆเนี่ยที่หน้าเราเบี้ยวทุกวันนี้มันเป็นเรื่องของแสงนะคะมันไม่ใช่เป็นเรื่องของแบบไหมละลายหรือว่าฟิลเลอร์เราพางหรืออะไรมันก็จะไม่ใช่แบบนั้น
นี่เราไปว่าโฟกัสกับเรื่องนี้
ไปโฟกัสเรื่องนั้นไป
ไม่ชอบจริงๆเป็นคนที่ anti เรื่องศัลยกรรม
anti ศัลยกรรมใครจะไปชอบใครจะทำ
อย่าไปทำกันน้องหน้ามันพลาสติก
นะ โบ ไม่รู้จักเลยพี่อะคุณพี่หัวเราะแบบนี้สนิทกันเลยใช่ไหมคะกับพลาสติกธรรมชาตินะคะธรรมชาติแบบนี้ต้องใช้ CC Spell ค่ะเราจะเนียนกันไปเลย
น้องถือให้พี่หน่อย
ค่ะช่วยกันทำมาหากินนะคะ
ระหว่างนี้นะครับพี่มือไม่ว่างหลังจากแล้วพี่อาร์มลงตัวนี้ไปอาร์มก็จะลงแป้งฝุ่นนิดนึงนะคะเพื่อเป็นการเซตหน้าของเรา
แต่คือท่าที่ต้องมานะคะเวลาแต่งหน้านี่แบบว่าต้องมีจิกเท้าพอยเท้านิดนึงเพื่อความ
น้องๆที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะการแต่งหน้าท่าน้องต้องสวย
เราจะต้องมีท่า
วิธีการจิ้มแป้งของพี่นะจิ้มไปอ่ะ 1 2สะบัดออกค่ะ
นะคะไปด้วย เจอปะทุก แล้วก็เปื้อนชุดดำกันไปหมดพอดีว่าแบบขับรถสีดำก็เปื้อนบกเปื้อนบอกกันไป
เราก็ค่อยปัดไปทั่วใบหน้านะจ๊ะ
เนี่ยพี่อาร์มตกลงเราจะแต่งเขาครึ่งเดียวจริงๆเหรอ
แต่ครึ่งเดียวเราจะได้เห็นความแตกต่างของ natural look
ใครต้องการงานทางการก็อย่ามายุ่งกับพวกเรามากนะคะก็จะได้อารมณ์นี้ไป
ไม่เราจะได้รู้ว่าตัวนี้มันช่วยผิวได้จริงๆแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ให้น้องกลับครึ่งหนึ่งแน่นอน
ใช่ จ้ะเราก็อยู่ตรงนั้นแหละเขาให้เวลาเราแค่10 นาทีเราก็จะอยู่กันตรงนี้ประมาณ45 นาทีนางแบบเราก็ยืนรวมของเรานะคะก็ตากแดดตัวไหม้กันไป ค่ะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอ่ะ
พอแล้วค่ะเสร็จแล้วกลับบ้านได้
ไม่ใช่นี่เห็นไหมเราแค่ลง CC ลงครีมบัตรไปเนี่ยเราได้พื้นผิวที่ดูสว่างกระจ่างใสขึ้น
คือ
ภาษาบ้านฉันออกมาแล้วเพ้อ
ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมวันนี้พี่เมี่ยงเสียงใหญ่จังก็คือทำงานเยอะนะคะเส้นเสียงอักเสบทนฟังกันไปหน่อยแล้วกันเสียงอารมณ์ว่าวันนี้เป็นทอมนี่ก็แต่งตัวเป็นทอมนะแก
ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยเมี่ยงเนี่ยเพิ่งกลับมาจากชะอำเมื่อวาน
ทอม ใช่
ถ้าใครดู Socialcam เนี่ยจะเห็นแมลงเมี่ยงไปเลี้ยวๆกับโปเตโต้อยู่
ใช่พีเสียงดัง
แต่ด้วยความรักในแฟนคลับนางมาหาถึงที่นะจ๊ะ
ถูกต้องนะคะไม่มาได้ยังไงหรอวันนี้
คนเรียกร้องไง
ถูกใครวะ
ไม่มี
ไม่มีมาเอง
หลังจากนั้นจะเขียนคิ้วครับวิธีเขียนคิ้วเขาจะเขียนเป็นใช้เป็น eyebrow
Eyebrow ต้องเป็นสำเนียงนี้นะคะถ้าเกิดว่าเดินไปที่บูธเนี่ยเราไปบอก eyebrow เนี่ยไม่มีขายต้องบอก eyebrow eyebrow อย่างนี้นะคะก็จะสามารถซื้อกันไปได้
Eyebrow ซึ่งคิ้วอันนี้ก็จะเน้นแบบว่าให้ดูลักษณะที่เป็นธรรมชาติ
มาธรรมชาติอีกแล้วนะคะก็เดี๋ยวแต่งออกมาปุ๊บก็พากันงง คุณอาร์มคะคือหน้าแบบว่าท่านผู้ชมข้างล่างนี่แบบพอพูดคำว่าธรรมชาติทีไรดิฉันเห็นสีหน้าเขาเป็นอย่างเงี้ย
อะไรของพี่ครับ
มันคืออะไรตัวเองสองคนนั่นแหละเมื่อกี้หันไปเจอพอดีเลยอ่ะ
น้อง น้องก็เข้าใจนะว่าธรรมชาติของพี่ดูหน้าพี่ก่อน
ใช่นี่ธรรมชาติตื่นมาเป็นอย่างนี้สะบัดหน้าของตาของตาอย่าไปยุ่ง
เนี่ยธรรมชาติ อย่างเนี้ยวันนี้เมี่ยงก็บอกว่าเมี่ยงทาปากสีธรรมชาติ
ธรรมชาตินี่ปากชมพู คือกันคิ้วหน่อยไหมคะ
ไม่ต้องการเราเน้นธรรมชาติ
ธรรมชาติโอเค เฮ้ยนี่มาดูโชว์ตลกหรืออะไรอ่ะ
ไม่ตลกนะนี่พี่แต่งหน้าจริงจัง
ซีเรียสอันนี้สีอะไรนะคะสีอะไรนะคะ
เดี๋ยวนะรู้สึกว่าน้องทางบ้านดูอยู่นะฮะถ้าเกิดคลิปนี้ออกไปนี่คืองานฉันไม่มีเลย
ไม่เป็นไร เรามากันแบบว่าเขาไม่จ้างเราก็ไป
งานบวชบอกพี่นะ
นะคะไม่ว่าจะเป็นงานขึ้นบ้านใหม่เราก็ไปตั้งศาลพระภูมิตรงไหนเอาพวกเราไปเราก็ไป
เอาจะลงไปอย่างนี้นะครับก็เป็นลักษณะคิ้วที่เน้นแบบว่าให้ใหญ่ๆหน่อยแล้วกันเพราะว่ามันเป็นเทรนด์
เป็นเทรนด์
ใช่แต่
มันก็จะมีนะคะอยู่ที่แฟชั่นช่วงนั้นอยากจะได้แบบสไตล์ไหนอาจจะมีคิ้วบางราวกับว่าใช้วงเวียนวาดคิ้วจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็ว่ากันไป
ใช่ถ้าเกิดอันไหนใครนึกไม่ออกก็เอาแก้วอะครับมาคว่ำแล้วก็เขียนออก
ว่าเขียนเอาอย่างนั้นนะคะทำตลอดเมื่อก่อนตั้งแต่ตอนเรียนก็จะเป็นสไตล์นั้นกันไป
ไหมน้องๆแต่ละคนที่นั่งดูอยู่กูได้อะไรเลยวะ
ได้สิเราก็ดูไปแต่ไปได้
อย่างน้อยน้องได้ความสนุกและได้ความรักจากพี่นะจ๊ะ
อันนี้หน้ามานะคะจ้างมาด้วยกันมาด้วยกันที่กรีดอยู่ไม่ใช่อะไรอ่ะเร็วๆเร็วๆโอเค
เอาเร็วๆค่ะต่อมาเอาก็จะมาลงตัวนี้แล้วเป็น bronzer
ใช่
เป็นการวิธีที่ทำให้หน้าของเราเรียว
ฮะ
วิธีที่อยากทำให้หน้าเรียวถ้าเกิดน้องๆหลายคนเนี่ยไล่หน้าไม่เป็นทำยังไงให้น้องๆทำปากจู
แบบนี้นะคะ
อ่ะน้องดูมาปุ๊บดูจูเอ้ยไม่ใช่ดูจู ไม่ใช่นะคะให้ทำปากจูแล้วดูปากไว้ดูจูปุ๊บ
ปุ๊บเนี่ยนะคะเป็นวิธีการแต่ง
อ่ะโอ้ย น้องฮะ
ไปกันใหญ่เพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะแต่งหน้าเนรมิตน้องหนึ่งข้างให้เป็นแบบสไตล์ไปออกงานอีเวนต์ได้นะคะไปงานบวชลูกผู้ใหญ่บ้าน ไปต่อได้เลยตรงนี้เพราะว่าน้องเป็นคนมีปัญหาช่วงโหนกแก้ม
ใช่ดูน่าจะเป็นคนที่ร่างสูงเนาะ
เป็นที่ราบสูงก็คือบ้านเดียวกันนี่แหละกับดิฉันมาด้วยกัน
คนโคราชบ้านเองนะคะ
สองสาวเล่าเรื่องอย่างพวกเราก็คนโคราชนะ
สองสาวเราเลือกกันเทยนะ
ตอนนี้ สองสาวเล่าเรื่องโอเคถ้าเกิดตรงนี้ใครอยู่โคราชก็แสดงตัวกันนะคะว่าคนโคราชเนี่ยหน้าตาดี
ใช่ไหม
ถึงไม่โดยกำเนิดแต่ว่าก็รู้จักกับหมอเยอะ
ใช่คือนั่น
วันๆที่นั่งฉีดเองอยู่บ้านแล้วอะ
อยู่บ้านนี่นั่งเอาเข็มจิ้มจิ้ม
จิ้มจิ้มจิ้มหน้าเล่นอย่างเงี้ย
ที่สำคัญเข็มไม่เข้าเพราะหน้ามันแน่น
แน่นมาก
พอแล้วค่ะเราก็เริ่มมา shading เห็นไหมปากจูแล้วเราจะเห็นแนวนี้มาแล้วก็เฉดนิดหน่อยเราก็จะได้แล้วตัวนี้หน้าเราจะดูต่อ
จ้า อันนี้จูบไม่เยอะพอจูบ ตูดเข้าไปดู อย่างนี้
เนาะเด็กๆดูเยอะพี่เลี้ยงอย่าดูดแรง
ใครที่ลงคลิปนะคะ ติดคำว่า 18 บวกไว้หน้าคิ้วด้วย
ลงไปประมาณนี้เสร็จปุ๊บง่ายๆครับต่อมาอาจจะใช้ตัวนี้ไล่จมูก
ไหลจมูก
วิธีการไล่น้องๆหลายคนเนี่ยที่ไล่จมูกระวังกันนะฮะเนี่ยพี่แอบมองลงไปเนี่ยหลายคน
หน้าไหม้กันเป็นแถบ
ไล่อะไรจมูกบางคนนี่ไล่มาโอ้โห
เห็นไหมดูว่าผ่านทางแล้วปากไปอย่างนี้
เขาก็แบบเฮ้ยเฮ้ยมา
ปุ๊บไม่ได้ไม่ได้ทำแบบนั้นไม่ได้
no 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 no
จะต้องมีมิตินิดนึงใส่ไป
วิธีการเจนะฮะเราส่วนที่โด่งที่สุดคือปลายจมูก
ปลายจมูกอันนี้คือไม่ต้องหาหมอศัลยกรรมเลยนะนี่ก็ไม่ได้ใช้วิธีศัลยกรรมนะคะใช้วิธีไรได้
เรา